โอ้
เอาตังค์
เนื้อสวยๆครับ
วันนี้ขายกิโลสามร้อย
อ๋อกิโลละสามร้อยนะครับวันนี้ อัพราคาลงแล้วร้านเจนุชนะครับผม
เมื่อวานนี้ก็ขายสามร้อยสามสิบอยู่
อ๋อ นี่ครับ
อยู่ฟังอย่างนี้เลย
เปลือกบาง
สวยมาก
สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มากินทุเรียนร้านนี้เลยนะครับผมกับ ร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม พิกัดอยู่ที่ซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนา ซอยยี่สิบสี่นะผมขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ วันนี้มีทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม ทุเรียนหมอนทองระยองสวยๆเลยนะครับผมมีมังคุด ขายด้วยนะครับเนี่ย ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ยมังคุด
ร้อยเดียว
ถุงละหนึ่งร้อยบาท
วันนี้กิโลละสามร้อยช่างเฉพาะเนื้อกิโลละแปดร้อยห้าสิบบาท
นี่เฉพาะเนื้อนี่กิโลละ แปดร้อยห้าสิบแต่ถ้าไปเอาเป็นลูกยกเป็นลูกก็ กิโลกรัมละสามร้อยบาทนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มากิน ร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม วันนี้กิโลกรัมละสามร้อยบาทนะครับผมชั่งเป็นลูก มาดูเกนุชปอกนะผมสวัสดีเกนุชด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี นี่เฮียโจก็หาให้ลูกค้าฝั่งนู้นเลยครับขอบคุณครับสวยๆสวยมากเลยนี่ เนื้อไก่ฉีก กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้สี่โลสี่ค่ะ
แวะมา
นี่นะคะ
แวะ นี่
กิโลเท่าไหร่ สามร้อยค่ะ ระยองค่ะ
นี่
พันสามเท่าไหร่นะ พันสามแล้วกัน
ได้ค่ะลดให้ยี่สิบบาทเลยนะคะจัดโปร
<laughs> ลดได้ครับลดได้ลดได้ จัดโปร
อ่าจัดโปร
อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งเนื้อล้วนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
สองกิโลนะเจนุชก็กำลังทำ อ่านี่ สวยๆเหลืองๆเลยลูกค้าสั่งแบบ เนื้อกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
มังคุดถุงละร้อย
อ๋อมีมังคุดขายด้วยนะครับถุงถุงละหนึ่ง
โลละห้าสิบ สองกิโลร้อยเดียวแถมไปอีกสามขีดนะคะ
<laughs> แถมแถมมีแถมครับร้านเนี้ย
ไม่เชื่อช่างดูได้เลย
นี สวยๆครับ พิกัดนะผมที่ ซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนานะครับ เข้ามาในซอยจะอยู่ในซอยที่ ยี่สิบสี่ นะผมร้านอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะ อีกสาขาหนึ่งอยู่ หน้า
ลูกน้อยลูกเล็กลูกจิ๋วแต่เนื้อไม่จิ๋วนะคะ
ร้านโลตัสนะครับผม <laughs>
ลูกจิ๋วแต่เนื้อแจ๋วมาดูมา
นี่
มาดูทางนั้นด้วย
ขอบคุณครับ อืม บอก สองฝั่งเลยวันนี้ลูกค้ามารุมพร้อมกันเลยนะครับ
นี่นะคะ
โอ้โห เป็นมันๆเลยครับ โอเค
สวยมากนะไอ้ตรง ปีเกน อันนี้ร้านค่ะ
ทุเรียนไหมครับ หมอนทองระยองนะครับ นี่ ขอบคุณครับ
เจมอส
เนื้อไก่ฉีกอีกแล้ว
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลย
อืม
ส่วนมากหน้าโลตัสเอ็กเพรสจะเป็นออเดอร์นะ
อ๋อ ออเดอร์ส่งในกรุงเทพนะครับผมและปริมณฑลนะครับ สามารถ เข้าไปสั่งซื้อได้ในทางแฟนเพจ ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะครับผม โทรสั่งเบอร์โทรก็ตามหน้าเพจก็มีนะครับผม
What
โอ้ ฝั่งนู้นบ้าง
ด้านนั้นก็สวยให้ดูด้านนี้ด้วย
ขอบคุณครับผม เออเอา สวยๆครับ ขอบคุณครับ
Too much.
โอ้ เนื้อเหลืองครีมเลยนะครับเนาะ
ได้แน่
นี่เป็นมัดๆไปเลย
เห็นลูกมันจิ๋วก็เลยลดราคาลงมาให้ลูกค้า
ลด ลดราคา
ลูกจิ๋วแต่เนื้อมันแจ๋วนะคะ
ดู
นี่
สวยๆครับ โอเค เปลือกบางมากนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ดูฝั่งนี้บ้างนี่ ขอบคุณครับ นี่สำหรับลูกค้าที่จะ มาอุดหนุนได้เลยนะครับผม อยู่ซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนา เข้ามาในซอยอยู่ในซอยที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม นี่
แกะอย่างนี้
เป็นมัดๆเลย ใส่กล่อง
นี่แกะเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เปลือก
นี่
อ๋อ
บางมากเลย
อันนี้กี่โลเนี่ย
อันนี้ประมาณสี่โลได้ค่ะสองลูก
อันนี้ สองลูกเรียบร้อย
โอ้สองลูกเราลูกเดียว
อ่า
<laughs> อันนี้สองลูก
เปลือกบางมากเลย
บางจริงครับ ขอบคุณครับ
ด้วยค่ะ
ด้วยด้วย
สแกน
สแกนจ่ายได้เลยนะครับ ดู
เอา
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผม
กลางเนาะ
เป็นเนื้อกำลังกิน อันนี้เจนุชจะห่อให้ลูกค้านะผม ลูกค้าโทรมาสั่งไว้แล้ว สองกิโล เดี๋ยวพ่อค้าเช็คเนื้อก่อน
ไม่เละใช่ไหม
ไม่ดีครับแห้งดี
โอ้โห สวยครับ ขอบคุณครับ เหลืองๆ ฟังเสียงเอานะ บุบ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  สำหรับลูกค้าที่จะ สั่งออนไลน์นะผมเข้าไปสั่งซื้อได้ใน ร้าน น้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแอดมินคอยตอบนะวันนี้แอดมิน มีเจ๊มีผู้ช่วยแล้วนะผม
นี่ ค่ะ
นี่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  ก็จะประมาณนี้นะผมส่งลูกค้า หนึ่งกิโล
แล้วหนึ่งกิโลนี่สองกิโล
ไงร้านน้อยบ่ลงรถบ่
ลงมาได้มาทอน
<laughs> ฮ้อน
อันนี้ติดกรอบนอกนุ่มในห่างนิดนึง อันนี้ติดสุกนิดนึงค่ะ อ๋ออันนี้
เอานิ่มกว่านี้
กดแรงๆได้นะคะ กดแรงๆได้
เอานิ่มกว่านี้เอานิ่มกว่านี้นึงนะ
อันนี้กดนี้นะ
นี่ อ๋อ
ครับได้ลูกนึงแล้วเดี๋ยวอีกลูกนึงเอานิ่มกว่านี้
คัด
กินสุกพอดี
เดี๋ยวมาดูเฮียโจเคาะให้ลูกค้าก่อน คิวนี้ลูกค้าก็สั่งไปสองลูกเลยนะ
อันนี้ได้แล้วเนาะ ลูกใหญ่พี่เขาไหม
เนี่ยได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
นี่
นี่สวยๆเลยค่ะกินสุกพอดี
เปลือก
เอาสองลูกนะคะ
สองลูก
อันนี้สามโลนึง สามจุดหนึ่งลงที่อันนี้สามโลสาม
สามจุดสามบวกสามจุดหนึ่งครับหกโลสี่นะครับ พันเก้าร้อยยี่สิบบาทครับ
แกะเลยนะคะทำสองกล่องเนาะ
นี่
ทอน สองพัน พันแปดสิบบาท
อืมสวยครับ
เป็นไม่สุกมาก
เนื้อเนื้อกรอบ
ค่ะเนื้อกรอบ
กรอบไก่ฉีกนะครับ ขอบคุณครับ อืมโอ้
สวยมากค่ะ
เป็นมันปูเลยนะครับ สวยจริง สาขานี้เฮียโจกับเจนุชนะผมอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
วันนี้ลดกระหน่ำไปเลยสามร้อย
อีกอีก รถกระหน่ำ อ่าเหลือสามร้อยนะวันนี้
สามร้อยยี่สิบไม่ขาย
อีกร้านหนึ่งเสียเบียร์กับอ่า กับน้อง อยู่ฝั่งนู้นนะผม
ที่นี่ขายรู้เท่าไหร่ สามร้อยค่ะ ปกติค่ะทุกวันจะสามร้อยสามสิบวันนี้ลด
นี่ ครับ
ไม่
ขึ้นขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะคะทำไมอยู่ๆก็
โอ้ขึ้นถึงสามร้อยห้าสิบแต่ว่ามันขึ้นอยู่ประมาณสองอาทิตย์ช่วงนั้นทุเรียนเปลี่ยนรุ่นมันขาดค่ะ
เหรอ
ช่วงที่อะไรนะ ที่คนจีนเขาไอ้ดาดาราเขามาไลฟ์สดอ่ะ
ใช่
มาแล้วสดขายเลยโอ้โห
โอ้โห วันเดียวเนาะ
ทำให้เรากินทุเรียนแพงเลย
ขายได้กี่พันละกี่ร้อยล้านนะโอ้โห แกเป็นนักรีวิวนะคนนั้นอ่ะ
นักรีวิวเหรอ
ใช่ครับ นักรีวิวใน TikTok
ที่ TikTok เลยเหรอ
คนจีนอ่ะ
รีวิว แต่ไม่ดีนะขายแบบนี้
ใช่
ทำให้ว่าตลาดเสีย
บ้านเราก็เลยได้กินทุเรียนแพงไปด้วยเลย เขากว้านซื้อหมดเลย
ปัญหากินแพงกินแพงแล้วยังเป็นทุเรียนที่เจออ่อนด้วยเป็นปัญหา
ครับ โอ้ยค่ะ
มาซื้อที่ร้านเราไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับ
ถ้าได้เนื้อน้อยแม่ค้าก็ใจดีแถมให้
แถมให้อีกนะครับ
ทุเรียนโลเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกค้ากำลังทยอยมา
โลสามร้อยครับ
อืม
เราไม่พอแต่ว่าอยู่คู่เนาะมันติดไอ้กระดูกสองอันเดี๋ยวเอาลูก
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวจับให้
เนาะ
มันคู่ไข่เนี่ย
ถุงละร้อยครับ มังคุดมีมังคุดขายด้วย ถุงละหนึ่งร้อยบาท
เนาะ
ว่า
อืม
เดี๋ยวจะแถมให้นะคะ
<laughs> อันนี้แม่แม่แม่ค้า
พ่อค้าจะแถมให้อีกภูนะคะ
แม่ค้าบอกว่าแถมให้หนึ่งภู
แถมภู
<laughs>
ช่างต่อก็ได้นะคะ เห็นมันเล็กๆไม่ใช่มันจะไม่สวยนะเนี่ย
สวยสวย นี่ดูขอบคุณค้รับ
โอ
เนื้อเป็นมัดๆเลย
คิ้วแต่แจ๋ว
<laughs>
คือ
เนี่ยเฮียโจบอกจิ๋วแต่แจ๋วนะผมกับมังคุดมังคุดอีกสองถุง
สองถุงนะคะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม อ่าอยู่ในซอยมิตรทีนถนนราชพัฒนา ยี่สิบสี่ นะผมขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผมร้านเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ จนถึง สามทุ่มเลยนะครับ ถ้าทุเรียนหมดก่อนเจนุชก็ขออนุญาตกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <laughs> เปลือกบางเปลือกบางจริงครับ
เปิดบางมากเลย
สวย
เปิดช่วง